Car2Day Update หลังจากโชว์ตัวไปตั้งแต่ปีกายเพื่อให้ชาวไทยได้รู้จักรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนามอย่าง VinFast ล่าสุด VinFast ได้ติดต่อเข้าจองพื้นที่ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อย พร้อมให้คนไทยได้สัมผัสตัวจริงในงานอย่างแน่นอน โดยรุ่นรถที่คาดว่าจะนำมาโชว์นั้นคาดว่าจะเป็น VINFAST VFe สามสิบสี่ รถยนต์ไฟฟ้าร่าง Compact เอส ยู วี ห้า ประตูขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า มาพร้อมความจุแบตเตอรี่ สี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวให้พลังแรงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบสอง นิวตัน วิ่งไกลสุดราว สามร้อย กิโลเมตร และอีกรุ่นคือ VINFAST VF แปด เอส ยู วี อี วี ขนาดกลาง ห้า ที่นั่ง ภายในมีหน้าจอสัมผัสแนวนอนขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว รวบรวมการทำงานของตัวรถทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้ สี่ ทิศทาง ปรับกระจกมองข้าง จากจอทัชสกรีนนี้ มาพร้อมพลังขับเคลื่อน สี่ ล้อมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ความจุแบตเตอรี่ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวโดยมี สอง ความแรงตั้งแต่รุ่น VF แปด Eco สามร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตัน วิ่งไกลสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโล และรุ่น VF แปด Plus สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตัน วิ่งไกลสุด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร รุ่นสุดท้ายคือ VINFAST VF เก้า เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดใหญ่ หกถึงเจ็ด ที่นั่ง มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ กับความจุแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์อาว สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตัน วิ่งไกลสุด ห้าร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง VinFast อาจมีรุ่นอื่นๆเข้ามาโชว์ตัวเพิ่มเติมอีก พบตัวจริง VinFast ได้ที่งาน Bangkok Motor Show สองพันยี่สิบสี่ เริ่มช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้